มาดูกันนะครับ วันนี้ทำงานเหนื่อยๆมาครับ มาเจอแม่ค้าที่แบบ ยอมรับว่าใจดีมากๆครับ คือเงินไม่ได้โอนไปก่อนนะครับ และอีกอย่างก็ไม่มีเก็บปลายทางนะครับ คือแม่ค้าบอกว่าส่งบอนมาให้ก่อนสิ้นเดือนค่อยโอนก็ได้นี่แบบนี้นะครับ คือแม่ค้าเจ้านี้ใจดีมากผมสั่งที่แกมาหลายรอบนะครับ ดูนะครับว่า ราคา 450 จะได้อะไรมั่งนะครับ ที่จริงคือความตั้งใจของผมก็คืออยากได้แต่นางไหมเขียวนะครับ ดูนะครับว่าจะมีอะไรบ้าง แถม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 จะมาเปิดให้ดูนะครับ ดูแม่ค้าเจ้านี้นะครับ นี่นะครับ ว้าว นี่แหละครับคือโปรที่เราอยากได้ครับ นางไหมเขียว นางไหมเขียวนี่คืออยากได้มากๆนะครับ นางไหมเขียวคือ มันไม่เด่นไม่ดังนะครับ เป็นไม้โบราณนะครับ ที่คือ แบบผู้หญิงก็มีผู้หญิงคนหนึ่งเหมือนกันครับ ที่สอน ผมบอกว่าของมันต้องมีอะไรประมาณนี้ครับ นี่ครับ นี่คือนางไหมเขียวใบมันไหม้ไม่เป็นไรครับ รักษาได้ นี่แต่ของมันต้องมีครับ นี่คือนางไหมเขียวนะครับ นี่คือนางไหมจริงๆเลยกระดูกนะครับ กระดูกจะต้องดำนะครับ สะดือนะครับ สะดือต้องดำนะครับ กระดูกนะครับ ก็จะออกดำๆม่วงๆนะครับ ก้านนะครับ ก็คือต้อง ดำนะครับ นี่คือนางไหมเขียว ลักษณะจะคล้ายๆกับ เม็ดขาวเหมือนกระทานะครับ แต่ไม่ใช่กระทานี่คือนางไหมเขียว แล้วมีอะไรมั่ง ว้าว ไก่ครับ ไก่ราชาวดีครับ นี่คือของแถมนะครับ ไก่ราชาวดีของแถม สวยครับ แต่ยังไม่แกะครับ ไก่ราชาวดีของแถม นี่สหเดชาไม่ใช่กวนอิมนะครับ นี่นะครับ กวนอิมหูจะกว้าง แต่ถ้าเป็นสหเดชา หูจะชิดแล้วก็ใหญ่นะครับ คือ ต่างกันนะนี่ได้มา2ต้นนะครับ นี่นะครับ คุ้มมาก 450 ถึงจะเบบีก็ตามครับ แต่ที่แน่ๆคือนี่แถมมาด้วย อะไรเนี่ย พญาเสวตใช่ไหม นี่ได้พญาเสวตมาด้วยนะครับ นี่ครับคืออยากได้จริงๆ คืออยากได้ตัวนี้เลยครับ อยากได้มากที่สุดคือตัวนี้ นางไหมเขียวครับ